สวัสดีครับหมอลำพาไปเพลิน channel ล่าสุดนะครับ เจนนี่ โตเกียวมิวสิก ก็เอาขันห้า ยกขันห้าขอขมา ให้อาจารย์อ้นนะครับอาจารย์อ้นเตือนสติแบบนี้นะฮะ ก็คืออยากให้น้องเจนนี่เนี่ยมีสติสัมปชัญญะให้มากกว่านี้ ด้วยความเป็นห่วงเนาะเพราะว่าการทำอะไรที่มันรุนแรงเช่น การใช้วาจาที่ไม่สุภาพมันสะเทือนถึง วงการของหมอลำนะครับไม่มีใครชอบนะ แต่ถ้า ปรับตัวได้เข้าใจ แล้วก็เข้ามาขอโทษขอขมานะครับโดยยกขันห้า มาให้อาจารย์อ้น มันก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับ ซึ่งมันเป็น บทเรียนสำคัญมากๆของการใช้ชีวิต ของศิลปินคนหนึ่งที่เติบโตมาในค่ายโตเกียวมิวสิกนะถามว่า อาจารย์เขาโกรธไหมลึกๆนะครับเขามีความเป็นพ่อ มีความเข้าใจ คือเป็นอาจารย์ที่อบอุ่นนะอาจารย์อ้นเนี่ย เขาเข้าใจนะสิ่งที่เธอทำลงไปเนี่ย เกิดจากการขาดสติแล้วก็การ เมาน้ำชานะคงดื่มไปเยอะ แต่ก็ไม่เป็นไรมีชาวเน็ตเนี่ย เห็นต่างนะครับคือมีแบ่งเป็นสองแบบก็คือแบบที่ ชื่นชมในสิ่งที่น้องเจนนี่เนี่ย ได้ทำ นะเหมือนทำผิดแล้วรู้ตัวก็ยังมาขอขมาอะไรประมาณนี้นะครับแต่อีกฝั่งหนึ่งก็คือมันร้ายแรงมากเกินกว่าที่จะให้อภัย นะครับสำหรับแอดดิวเนี่ยแอดดิวมองว่า เราเป็นคนไทยเนาะอะไรที่มันมีผิดพลาดอะไรที่มันทำแล้วมันดูไม่เหมาะสมไม่งาม ดูแบบ ทำให้วงการหมอลำเสื่อมเสียแต่แอดดิวเชื่อว่าทุกวงการหมอลำเนี่ย มีคนดีๆอยู่นะครับมีคนที่เข้าใจ มีคนที่พร้อมจะทำงานในอาชีพหมอลำและมีคนที่พร้อมจะให้โอกาสนะครับไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น สิ่งที่ทำลงไปเนี่ยมันผิดพลาดไปแล้วเนาะอ่ะเราก็มาอยู่กันที่ปัจจุบันนะครับ เอออยู่กับปัจจุบันอยู่ให้ดีที่สุดอยู่ให้มีสติที่สุดอยู่ยังไงให้คนรักมากกว่าคนเกลียดนะครับไอ้เรื่องที่เป็นศิลปินดังแล้วมีชื่อเสียงคนรักคนเกลียดเนี่ยมันเป็นของคู่กันมันเป็นเรื่องธรรมดาแต่อยู่อย่างไรเนี่ยถ้าเราเลือกที่จะใช้ชีวิตเนี่ยเราใช้ชีวิตด้วยความเข้าใจเราใช้ชีวิตด้วยคำว่าไม่ประมาทและมีสตินะครับ มันก็จะทำให้ชีวิตเราเนี่ยดีขึ้นนะเมื่อผิดรู้ตัวว่าผิดอ่ะขอขมาลาโทษยกขันห้ามา ด้วยความรู้สึกของแอดดิวนะแอดดิวมองอาจารย์อ้นเป็นเหมือนผู้ใหญ่คนหนึ่งนะครับเอ่อ แกก็เป็นคนที่ให้อภัยอยู่แล้วล่ะนะแกไม่ได้ใจไม้ไส้ระกรรมอะไรขอแค่เข้าใจและเข้ามา ด้วยความรู้สึกผิดและสำนึกจริงๆนะแกก็เป็นคนดีคนหนึ่งแกก็ให้อภัยละนะครับ เธอเนี่ยนะ น้องเจนนี่เนี่ยยกขันห้ามาขอขมาอาจารย์อ้นแล้วก็รับผิดทุกอย่างเพราะ เมาขาดสติแล้วก็สัญญาว่าจะปรับปรุงตัวเองให้ดีขึ้นนะอาจารย์อ้นเนี่ยนะก็คือเตือนสติ น้องเจนนี่เนาะว่าเออ ต้องมีสติสัมปชัญญะมากกว่านี้นะเพราะกระทบวงการหมอลำแบบรุนแรงนะครับสมัยนี้มันแรงมากเพราะว่าโลกโซเชียลเนี่ยมันไปไกลนะครับ มีคนไม่ชอบคนนึงคนอื่นเข้ามาเห็นทุกคนก็ไม่ชอบเขาก็เลยแบบ ใส่หมดแม็กเลยนะครับพื้นที่โซเชียลมีเดียก็คือเต็มไปด้วย คนที่ไม่ค่อยชอบไม่ค่อยโอเคกับเรื่องที่เกิดขึ้นนะ ถึงจะเกิดจากการเมาก็เถอะเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่กระทำลงไป นะครับ ถ้าแอดดิวนะฮะแอดดิวเจอแบบนี้นะครับก็คงจะต้องให้อภัยแหละ แล้วก็เชื่อว่าเขาคงจะไม่กลับไปทำอีกเพราะนี่คือบทเรียนครั้งยิ่งใหญ่นะครับ อาจจะดูเหมือนกับโอ้เล็กๆน้อยๆเนาะแค่ดื่มเหล้าแค่เมาอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆแล้วเนี่ย มันมีผลกระทบในวงกว้างอย่าคิดว่าอะไรที่คุณคิดว่าเล็กๆน้อยๆแล้วมันไม่มีผลนะครับมันมีผลหมดถ้าเกิดว่าคุณทำอะไรแบบขาดสตินะฮะ มีศิลปินแห่งชาติเนี่ยโทร คือโทรมานะคอมาโทรถามด้วยความเป็นห่วงนี่คือเหตุการณ์แรกที่สะเทือนใจมากๆเลยถ้ารู้สำนึกก็คือให้ปรับปรุงตัวและให้อภัยนะอาจารย์อ้นเขาก็ให้โอกาสเขาก็ อยากให้เป็นคนใหม่เป็นคนที่ดีกว่าเดิมเป็นคนที่มีสติมากกว่านี้ในเรื่องของการ entertain การ enjoy แล้วก็เรื่องดื่ม drink อะไรอย่างเงี้ยคือให้มันเบาลงนะหรือเป็นคนชอบดื่มอยู่แล้วก็คือต้องมีสติมากกว่านี้แล้วก็ต้องมี limit ถูกไหมครับในเมื่อเรามี limit เนี่ยชีวิตเราก็ทำอะไรได้เป็นระเบียบแบบแผนที่ดีนะอ่ะเดี๋ยวมาฟังคนที่เข้ามา ให้ความเห็นบ้างนะครับว่าจะเป็นอย่างไรนะอ่ะกระแสตอนนี้แล้วก็เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นน้องเจนนี่นะมายกขันห้าให้กับครูอ้นนะครับกระแส feedback ตอนนี้ก็คือหลายคนก็เข้ามาเต็มไปหมดเลยนะว่าทุกคนมีสิทธิ์ผิดพลาดกันได้ก็อภัยกันไปเนาะเออแต่ละคนก็เข้ามาก็น่าจะเข้าใจแล้วล่ะ แล้วก็มีคนที่คิดต่างก็มีเช่น เด็กแบบนี้ไม่ควรเลี้ยงไว้ไร้มารยาทมารยาทและความเคารพมันต้องอยู่ในสามัญสำนึกไม่ใช่อ้างว่าเมาเลยขาดสติและขอโทษและจบไปคนเมาแค่ไหนก็ต้องรู้จักนะครับถ้าไม่รู้จักคงกินไปแล้วเด็กก็ต้องรู้จักผู้ใหญ่ศิษย์ต้องรู้จักอาจารย์ฉันใดก็ฉันนั้นไม่ควรอยู่ในวงการให้รุ่นน้องเอาไปเป็นตัวอย่างรู้เลยว่าอบรมมาอย่างไรอภัยส่วนอภัยแต่ไม่ควรได้รับโอกาสนั้นอ่ะหลายคนนะบางคนก็คือไม่อยากให้ได้รับโอกาสไม่อยากให้ น้องเจนนี่เนี่ยได้มีโอกาสที่ดีต่อไปอะไรเงี้ยนะไอ้ดีว่ามันอาจจะดูรุนแรงไปหรือเปล่าเพราะว่าน้องเขาก็ยังเด็กและที่สำคัญคือถ้าได้รับโอกาสแล้วนะครับถ้าน้องเป็นคนดีขึ้นหรือโอเคขึ้นมันก็มีผลต่อองค์กรทำให้องค์กรเนี่ยพัฒนาขึ้นได้ไม่ยากเพราะองค์กรไม่สิ้นคนดีคนดีจะส่งเสริมองค์กรนะครับส่วนคนไม่ดีไร้จิตสำนึกเนี่ยเขาก็จะทำต่อไปเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเรียกว่าสันดานหรือเปล่าใช่ไหมครับเพราะว่าคำว่าสันดานเนี่ยคือต่อให้ให้อภัยไปมากน้อยขนาดไหนให้ ซ้ำแล้วซ้ำเล่านะครับครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองครั้งที่สามครั้งที่สี่มีอีก จนละอานะอันนี้เขาเรียกว่าสันดานนะครับไม่ควรให้อภัยแต่อดิวเชื่อว่าน้องเจนนี่ยังมีจิตใต้สำนึกที่ดีนะเขาก็น่าจะ สมควรได้รับการให้อภัยจากสังคมเพื่อให้เขาเนี่ยได้ใช้ชีวิตต่อไปบนเส้นทางของศิลปินนักร้องนะครับอ่ะก็อย่ากลับไปทำอีกแล้วกันเนาะอ่ะทุกคนก็ให้อภัยเนี่ยมันจะมีคนแบ่งเป็นสองฝั่งนะฝั่งที่ไม่ให้อภัยกับฝั่งที่แบบว่าให้อภัย ก็ดีเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยก็อดิวถือว่าเมายังไงก็ยังรู้จักคิดเนาะเพราะว่าบางคนเขาก็เคยสุดมาก่อนเขาก็เข้าใจนะว่าน้องเจนนี่เนี่ยคือเมาได้ขนาดนี้แต่ ก็ยังมีจิตสำนึกที่จะ ยกขันห้า ไปให้อาจารย์อ้นนะครับแต่ตัวน้องเองเนี่ย ได้สร้างเรื่องไว้มันก็จะกลายเป็นตำนาน <laughs> ถ้าพูดถึงกันในโลกโซเชียลเนาะมันจะกลายเป็นตำนานที่แบบว่า คุณจะลืมไม่ลงเลยนะน้องเจนนี่เนาะน้องจะลืมไม่ลงเลยเอาความผิดพลาดเหล่านี้นะครับเอามาแก้ไขให้ปัจจุบันดีที่สุดแอดดิวว่าน้องทำได้แน่นอนแล้วก็เราคนไทยอย่าไปเหยียบย่ำกันเนาะเราต้องเข้าใจซึ่งกันและกันนะแต่ก็แอบ สงสัยนิดนึงว่าน้องเจนนี่เนี่ยสังคมให้อภัยได้นะครับทำไมแพรวๆถึงให้อภัยไม่ได้ทั้งๆที่นางก็เป็นระดับ ซี อี โอ นางก็มีความดีความชอบอยู่ในตัว นางก็ทำประโยชน์ให้สังคมนางก็เป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่มีความรู้สึกและเป็นแม่ที่ดีในการที่จะเลี้ยงลูกดูลูกให้เติบโตมาอย่างสมบูรณ์แบบอันนี้ข้องใจมากๆเลยเหมือนกับแพรวๆไปทำอะไรไปขโมยไปฆ่าใครตายอะไรอย่างเงี้ยเออมันต้องแยกแยะให้ออกนะไม่ใช่ว่าคุณไป เออเห็นแพรวๆทำอะไรในพุ่มไม้อะไรอย่างเงี้ยอันเนี้ยคุณเลิกคิดไปเลย มันคือเรื่องส่วนตัวของเขาสุดท้ายแล้วนะครับไอ้คนที่ไปวุ่นวายมากเนี่ยพวกเนี้ยระวังกินอาหารหมานะเพราะอะไรอ่ะมันเรื่องของเขา ถูกไหม เขาจะอยู่ตรงพุ่มไม้จะอยู่ตรงต้นมะม่วงนะต้นตะขบต้นอะไรมันก็เรื่องของเขานะครับ เราดูที่การกระทำแล้วก็ดูที่ชีวิตปัจจุบันณปัจจุบันแอดดิวเชื่อว่าคนที่มันทำอะไรไม่ดีอ่ะ ชีวิต การทำงานมันก็จะล้มเหลวนะครับเป็นกฎแห่งกรรมอะไรก็ตามแต่มีวาระของมันนะครับฉะนั้น เราก็ต้องนะเปิดกว้างเปิดใจให้อภัยดีที่สุดครับนะวันนี้ขอแค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ